เอเมืองอุบลค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดที่แล้วแตกบนล่างนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปตามว่าพ่อเอสิได้ตัวใดงวดนี้เชิญรับฟังเลยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ ฮัลโหลจ้าสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพร้อมยังกิน
พร้อมพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะพ่อ
พร้อมแล้วพ่อเอ๋พ่อครับพร้อมแล้วพ่อเอ๋ก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เจ๊นางนำโชคและ เอฟ ซี พ่อเอ๋ทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับงวดที่แล้ว
เข้าบนล่าง
พ่อก็ให้ครับอ่าแต่บนมาล่างมันก็ล่างไปบน
ค่ะ ไม่เป็นไร
นะ เอา
เพราะว่า เอฟ ซี ซื้อบนล่างอยู่แล้วพ่อ
ครับงวดนี้ครับงวดนี้เป็นงวดที่เป็นนมตะงวดที่เก้าสิบเก้า
งวดที่เก้าสิบเก้า
งวดที่แล้วเป็นงวดที่เก้าสิบแปดใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เป็นงวดที่เก้าสิบแปดนะ
ค่ะ
เอางวดนี้เป็นงวดที่เก้าสิบเก้าเพื่อไม่เป็นการล่าช้าอมตะเงินล้านเสียงพ่อเบาไหมเนี่ย
เสียงพอดีค่ะพ่อพอดี
โอ้ยพ่อมันไม่มีเสียงแล้วคอแหบ
จ้า
อ่ะอมตะเงินล้านงวดที่จะถึงนี้นะสองพฤษภาหกห้าที่จะถึงนี้คือ
จ้า ค่ะ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
งวดที่แล้วแปดหนึ่งสาม
ค่ะ
มันก็เข้าแปดหนึ่งนะ
ค่ะ
ต่อไปเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่ง
เด่นบนล่างสูตรหนึ่ง
เด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งงวดนี้คือเก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
หก
หก
เก้าศูนย์หก
ค่ะเก้าศูนย์หก
งวดที่แล้วสูตรนี้เข้าอะไรเจ๊นาง
เดี๋ยวนะพ่อโพยหนูอยู่ไหนเนาะบัดนี้เดี๋ยวนะคะ
สูตรบนล่างสูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วพ่อให้อะไร
เดี๋ยวนะพ่อหนูไปไหนเนาะงวดที่แล้วงวดที่แล้ว
เอามาดูประกอบด้วยให้ เอฟ ซี ก็รู้
ค่ะ
เอามาดูประกอบด้วย
งวดที่แล้วสามเก้าศูนย์
เก้างวดนี้ให้เก้าศูนย์หกงวดที่แล้วไม่ใช่นะศูนย์หนึ่งเจ็ดสูตรที่หนึ่งน่ะ
อ๋อสูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสูตรที่สองเก้าสามศูนย์
ศูนย์หนึ่งเจ็ด ดูให้ดีดูให้ดี
จ้า จ้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดจ้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
นะมันก็เข้าอะไร มันเข้าเลขไหน
มันเข้าเลขหนึ่งพ่อ
เออ ดูดูดีๆต่อไป เด่นบนล่างสูตรที่สอง
เด่นบนล่างสูตรสอง
คือ สาม
สาม
เก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
งวดที่แล้วได้อะไร
สามเก้าศูนย์เหมือนกันค่ะ
ถูกต้อง สูตรที่มาสามนี่เป็นงวดที่สามจุดมาตัวเดียว
จ้า
นะไม่เปลี่ยนเลยสามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์งวดนี้ก็ได้สามเก้าศูนย์เหมือนเดิม
ค่ะ
งวดที่แล้วมันเข้าเลขอะไร
เมื่อที่แล้วเข้าเลขเก้า
ถูกต้องเก้าเก้าบน
ค่ะ
ต่อไปเด่นบนล่างสูตรที่สาม
ค่ะ
คือ
คืออะไรคะ
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกโอ้เรียงเลยสี่ห้าหก
งวดที่แล้ว
สามสี่ห้า
พ่อให้อะไรสูตรนี้
สามสี่ห้าสามสี่ห้า เข้าห้า
เข้าเลขอะไร
เข้าเลขห้าค่ะ
อ่ามาบนหรือมาล่าง
มาล่าง
ถูกต้องมาสิบล่าง
จ้า
ต่อไปเป็นเด่นบนบนบน
เด่นบน
เด่นบนงวดนี้พ่อใช้ไปสองสูตร
ค่ะ
เด่นบนสูตรที่หนึ่ง คือ
คืออะไรคะ
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ศูนย์
แปดเก้าศูนย์นะคะ
งวดที่แล้วเด่นบนพ่อให้อะไร
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
มาอะไรครับ
มาเก้ากลับมาหนึ่ง
ถูกต้องมาเก้ากับหนึ่งเต็มเต็ม
ใช่ค่ะ
ต่อไปเด่นบนสูตรที่สอง
เด่นบนสูตรที่สอง
ตามที่จริงเด่นบนสูตรที่สองนี่มันผิดนะมันมาล่าง พ่อเลยเอาเป็นสูตรที่สามมาใส่เป็นสูตรที่สองนะ
อืม
สูตรที่สอง ที่แล้วมันได้หกเจ็ดแปดมันเข้าแปดล่างถือว่าผิด
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พ่อเลยเอาเด่นบนสูตรที่สามมาเป็นสูตรที่สองนะ
ค่ะ
เด่นบนสูตรที่สองคือ
ค่ะ
สี่ ห้า
สี่
หก
สี่ห้าหก
งวดที่แล้วนะสูตรนี้มันเข้า
อืม
พ่องวดที่แล้วพ่อให้สูตรนี้คือ หนึ
หนึ่ง่
ง
สองสาม
สอง สาม
จ้า
มันมาเลขอะไรเจ๊นาง
มันมาเลขหนึ่งค่ะพ่อ
ถูกต้องมันมาเลขหนึ่ง
จ้า
เพราะฉะนั้นสูตรสูตรทุกสูตรที่พ่อให้ไป มันเข้ามาตลอด
จ้า
มันอยู่ที่ว่าเราจะจับ ถูกหรือไม่
<laughs>
มันอยู่ที่ดุลยพินิจ อาจจะ เอฟ ซี บางคนอาจจะเก่งกว่าพ่อก็ได้พ่อจึงให้สูตรทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตรนี้ให้ไว้เพื่อให้ เอฟ ซี พ่อเอ๋ เอาไปพิจารณา ให้ดี
จ้า
นะให้ไว้เพื่อพิจารณา
พ่อ พ่อวิ่งบนล่างให้ไหม
สูตรทุกสูตร
วิ่งบนล่าง
ว่าไง
วิ่งบนล่างให้ไหมคะ วิ่งบนล่างพ่อเอ๋
ที่จริงนี่นะถ้าเรียกวิ่งนี่ ก็น่าจะเห็นอยู่ นะ มันน่าจะจับได้ตัวไหนพ่อยังไม่ให้หรอกก็ไปพิจารณาเอาเอง นะ น่าจะจับ นะ ที่เอาอมตะ จับอมตะยันไว้ก่อน นะอมตะนี่เป็นตัวหลักไว้ก่อนตัวอื่นก็ว่ากันไป
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
นะ จับอมตะเป็นหลักก่อนเรียกวิ่งน่ะ จับอมตะเป็นหลักก่อนพ่อบอกไว้นะ
ค่ะ
ต้องเอามาอมตะเป็นหลักไว้ก่อน
ค่ะ
ตัวอื่นก็ว่ากัน
ค่ะ
นะ อ้าว เจ๊นางทวนสิ
อัมตะเงินล้านพ่อเอ๋นะคะ สองห้าเจ็ด เอ่อเด่นบนล่างสูตรหนึ่งเก้าศูนย์หก เด่นบนล่างสูตรสองสามเก้าศูนย์ เด่นบนล่างสูตรสามสี่ห้าหก สูตรบนนะคะเด่นบนสูตรหนึ่งแปดเก้าศูนย์ เด่นบนสูตรสองสี่ห้าหกค่ะพ่อ
ใช่แล้วพ่อให้สังเกตสังเกตดีนะ
ค่ะ
สังเกตอีกคู่หนึ่งนะจับให้สองคู่นะ สังเกตไหมเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เห็นไหม
อืมใช่
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
นี่ตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
สังเกตดีนะเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์นะ
ค่ะ
นี่พ่อให้สังเกตดีนะ <laughs> นะ นี่แหละพ่อให้ให้ให้การบ้านไป
ค่ะ
ในสูตรหนึ่งสูตรสองบนล่าง แล้วก็เด่นบนมันมีเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์ แล้วก็ ดูเองนะ
ค่ะค่ะพ่อค่ะพ่อเอ
พี่ตายเอง อ่า
ค่ะ
แล้วพ่อเอ๋จะให้เลขวิ่งแล้วก็จับคู่ในวันต่อไปพ่อเอ๋จะแจ้งให้ทราบที่พ่อเอ๋ให้ไปก่อนก็ อย่างที่ทราบพ่อเอ๋อาจจะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้พ่อเอ๋ต้องไป โรงพยาบาลตามหมอนัด
จ้า
เออพ่อเอ๋อาจจะ นอนโรงพยาบาลพ่อเอ๋เลยให้ไปก่อน
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ว่าสายนี้พ่อเอ๋ก็ขอให้ เอฟ ซี พ่อเอ๋ทุกคน งวดที่จะถึงนี้ จงให้มีโชคมีลาภนะสมความตั้งใจปรารถนาทุกๆคนนะครับ
ค่ะ เอ่อช่องเจ๊นางนำโชคก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อเอมากนะคะ
อย่าลืม
ที่พ่อเอให้แนวทางนะคะ ขอให้พ่อเอสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะพ่อเอค่ะ
ครับ
รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ นั่นคือพ่อเอนะคะพ่อเอได้แบ่งปันแนวทาง กอกแรกพ่อเอให้มาเลขอมตะแล้วก็ เด่นบนล่างสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็เด่นบนสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ ตามนี้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไปเฮ็ดการบ้านได้เลยค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอนะคะ อมตะงวดที่เก้าสิบเก้านะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะท่านผู้ชมที่เขามาถ้ามักถ้าชอบก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในให้ เจนางนำโชคเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลข เด็ดๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปที่พ่อเอจะให้ เต็ม ก๊อกที่สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปของ ตัวเลขแนวทางอมตะเงินล้านงวดที่เก้าสิบเก้าของพ่อเอค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่สนับสนุนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ